สวัสดีครับ นี่เป็นอีกเกมหนึ่งของ ไลน์ อืม เกมนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอก็เพราะว่ามันน่ารักดีและเล่นง่ายเข้าใจง่าย สนุกสนานดีครับ ผมลองเล่นแล้ว Touch Line Touch Line น่ะ ดูเสียงครับ น่ารักไหม ผมว่าน่ารักดีนะเกมนี้ เล่นเข้าใจง่ายด้วย ลองอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เร็วอัพ เพิ่งเริ่มเล่น เห็นว่าน่าสนใจเลยรีบเอามาให้ดูก่อนเผื่อว่าวันหยุดสงกรานต์ อยากหาเกมไว้เล่น อันนี้ตัวช่วย ถ้าเกิดเราอยากได้เราก็ต้องใส่เงินเข้าไป นี่เหรียญทอง เราไม่เอาตัวช่วย เราจะเล่นแบบเพียวๆ หล่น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 โอ้ย ผมชอบเสียงมันนะ เสียงมัน <coughs> ทั้งเสียงและวิธีการเล่นมันโอเคเลยแหละ ดูรูปไปครับ น่ารักแบบญี่ปุ่น ตาม ตามสไตล์ไลน์ จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่า ตัวนี้จิ้มกับตัวนี้สามารถได้ ตัวนี้จิ้มกับตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าเส้นมันไม่ถึงโยงกันไม่ถึงกัน เอ้ เอาไว้เอาเป็นว่าลองไปเล่นกันดูนะครับ <laughs> งั้นก็ขอจบรีวิว Line Touch เพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ